กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุด ลูกอยู่ ลาดพร้าวบางกะปิ เรื่องเดือดร้อนมีดังต่อไปนี้ คือที่รั้วเขตบ้านของลูกมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงตายฝังอยู่ หลังจากฝังมาแล้วปรากฏว่าที่บ้านของลูกไม่เกิดความผาสุกเลยเจ็บไข้ได้ป่วยมีเรื่องเป็นโน่นเป็นนี่อยู่เสมอๆไม่ทราบว่า จะเป็นพระวิญญาณนั้นมาอาฆาตบ้านลูกหรือเปล่าสังฆทานก็ทำแล้วทำอะไรทุกอย่างแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ลดละเลยหลวงพ่อมีวิธีเด็ดขาดยิ่งกว่านี้หรือไม่ขอได้โปรดสงเคราะห์ลูกสักครั้งเถอะ
มี
โอ้แบบเด็ดขาดเลยนะครับ
เด็ดขาดเลยนะเอาเต็มที่เลยนะ
เอาแบบ
เอาทุกคนผูกคอตายซะ ผีไม่หลอกอีก
โอ้ เป็นผี
อันนี้มันกฎของกรรมไม่ใช่ผีเขาทำ
เอา
เรื่องส่วนตัวเลยไปสงสัยผี
ครับครับ
ถ้าลองถวายสังฆทานให้แล้วถ้าผีจริงๆเขาต้องรับเพราะอานิสงส์มันใหญ่
เอา
อย่างน้อยที่สุดเขาเป็นเปรตอยู่ก็ตามเป็นสัมภเวสีก็ตามเขาจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าทันที
ครับครับครับ
เขาต้องรับแน่ไม่ใช่กฎของกรรมตัวเองนะ
ตกลงว่าที่เหตุเป็นไปต่างๆนานาในส่วนใหญ่มาจากกฎของกรรมนะ
กฎของกรรมกรรมของเราเอง
ไปโทษโน่น
อย่างกับพวกไหลอ่ะ
พวกอ๋อ
เห็นไหมล่ะ อยู่ๆก็ไหลพืดพืดพืด
ครับครับครับไอ้พวกองค์พวกเอดนี่ก็พวกกฎของกรรมเหมือนกันนะ
เหมือนกัน อย่างยกทรงเนี่ย
ผมส่วนว่าเป็นโรคอดครับ
ไม่ใช่โรคเอด
เอ็ดไงฮะ
เสียงดังเอ็ด
เมีย อ๋อ
แต่เขาเอดเฉยๆ
เอตโลโสเกกันมา ครับครับจำไว้นะโรคภัยไข้เจ็บก็คือกฎของกรรม